ชื่ออะไรคะ
ชื่อสิรารมย์ จึงโสภณวิทวัสค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันน้องมิ้นทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
ศึกษาที่ไหนคะ
อยู่ที่จุฬาค่ะ
อยู่คณะอะไรคะ
นิติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ น้องมิ้นเรียนคอร์สอะไรอยู่คะปัจจุบัน
เรียนคันจิค่ะ
ค่ะ น้องมิ้นพี่อยากจะถามถึงความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างที่ได้เรียนคอร์สคันจิกับอาจารย์ค่ะ
อาจารย์มีวิธีสอนคันจิที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะแบบที่อื่นที่เคยเรียนมาก็หลายๆที่ส่วนใหญ่ก็แค่ให้แบบคัดๆแล้วก็จำแล้วโดยส่วนตัวมินเป็นคนขี้ลืมเนี่ยแล้วพอ จบก็จบกันก็จำได้แค่แป๊บเดียวพอมาอ่านหนังสือการ์ตูนหรืออะไรมินก็ลืมอีกแต่แบบ พอเรียนกับ ajarnbank แล้วรู้สึกว่าแบบเข้าใจอะพอเหมือนตัวไหนลืมแล้วก็มานั่งนั่งนึกดูแล้วก็เหมือนแบบมีเสียงอาจารย์บอกในหัวว่าเนี่ยรากนี้มันคือรากตัวอะไรบวกตัวอะไรแล้วแบบเฮ้ยได้ไอเดียแล้วก็ใช่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบอะอาจารย์สอนสนุกด้วยแล้วก็จะมีแบบสอดแทรกเกร็ดความรู้อื่นๆที่แบบน่าสนใจด้วยค่ะ
แล้วเวลาเรียนคันจิรู้สึกว่าเครียดอะไรไหมคะ อยู่ในห้องเรียน
ไม่เครียดนะคะเพราะอาจารย์จะมีกิจกรรมให้ทำตลอดแบบสอนไปสักพักก็จะมีพักให้เล่นเกมคลายเครียดก็สนุกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องมิ้นมีอะไรจะฝากบอกถึง ajarnbank บ้างคะ
ก็จะฝากบอกว่าอาจารย์สอนไปนานๆนะคะเพราะเดี๋ยวหนูก็จะมาเรียนกับอาจารย์เรื่อยๆกะจะเรียนกับอาจารย์ให้ครบทุกคอร์สที่อาจารย์เปิดเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ